Nhớ chung àกูมาเจิ้นเช้าหรือจะไปอวกเกอนะ เดี๋ยวจะไปหมดใช้ <laughs> ไปเต้เชยโอเคเดี๋ยวขอภาคภาษาไทยนะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะเนี่ยมาดูบรรยากาศนะเดี๋ยววันนี้พอดีเดินมาออกกำลังกายเนาะอ่ะเออไหนๆก็ มาทำสักคลิปนึง <laughs> ดูนะดูนะ โอ้โหหมอกฝั่งโน้นฝั่งนี้จะ คนละโทนเลยมันเป็น two-tone เนาะ <laughs> มันจะเป็น two-tone ฝั่งนี้ก็จะแบบโล่งๆหน่อยนึงฝั่งโน้นก็จะมีหมอกอ่า โอเคเนาะเดี๋ยวจะหันกล้องไปฝั่งโน้นดูว่า บรรยากาศแบบหน้าฝนเนี่ย เป็นไงบ้างที่อื่นเป็นไงบ้างเหมือนแบบนี้หรือเปล่าเหมือนนางฟ้าอยู่บนฟ้าตลอดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวหันกล้องไปฝั่งโน้น ว้าว ดูหน้าหน้าฝน หน้าฝนบ้านเรา อืม ใครชอบแบบธรรมชาติแบบนี้บ้าง กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเนาะ ใครที่อยู่กรุงอ่าตอนนั้นไปอยู่กรุงทีหนึ่ง ไปขายไก่ทอด โหตื่นมาก็เห็นแต่ตึก แล้วก็มีแต่แบบ ยังไงอะคนที่เขาลำบากกว่าเรามีเยอะมากๆเนาะ เยอะมากเลยก็เลยคิดว่าเออ เรานี่ยังโชคดีเป็นคนดอยอยู่บนดอยเรายังมีที่ให้เดินเนี่ยเห็นไหมที่เดินเยอะแยะเลยเนี่ย ที่เดินกว้างๆแบบมีอากาศให้เราหายใจอากาศดีๆให้เราได้แบบได้สูด ได้สูดอ่า แต่คนกรุง ส่วนมากเขาก็จะแย่งแข่งแย่งกันคนมันก็จะมีแบบสังคมแบบหลายระดับเนาะ ก็จะมีแบบคนที่เขามีอาชีพ กับคนที่ไม่มีอาชีพต้องเก็บขวดบ้าง เป็นขอทานบ้าง ตอนนั้นมี มีผู้ชายแบบหุ่นล่ำเลยนะ เขามาแบบ เดินมาขอ ตอนนั้นขายไก่อยู่ขายไก่ทอดห้าดาวอุ้ยไก่ทอด ไก่ทอด หาดใหญ่โทษที แล้วเขาก็แบบเดินมาขอขอทานมาขอกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ให้ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของเนาะ ก็เลยให้ไม่ได้ เนี่ยเราอยู่บ้านเรามันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม ตอนนั้นก็คิดอยู่นะว่าทำไม เขา ก็มีสามสิบสองส่วน เขาก็มีแบบหุ่นล่ำแข็งแรงสมบูรณ์แต่ทำไมเขาต้องเดินมาขอทาน อืม ก็ยังว่าเนาะ เรามีโอกาสดีกว่าเขา ตั้งหลายร้อยพันเท่า แต่ของเขาคือเขาไม่มีที่อยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังคิดว่าทำไมเขาไม่ไปหางานทำ แล้วก็มีคำว่าแล้ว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 แบบเนี้ยแล้วทำไมเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ เราต้องดั้งด้นจากดอย <laughs> ลงไปข้างล่างไปในในเข้ากรุงเพื่อไปหา งาน หางานหาเงินเพื่อให้อยู่รอดแต่ทำไมคนในกรุงเขาถึง ยอมมาเป็นขอทาน มีเยอะ มีเยอะมากเลย คิดคิดหลายแง่หลายมุมเนาะแต่ว่าคนเรามันก็เลือกเกิดไม่ได้เนาะ บางที ต่างคนต่างชอบมุมมองมีหรือว่ามีมุมมองของตัวเอง ก็เลยคิดว่า ฉันภูมิใจ <laughs> แล้วที่ฉันเกิดเป็นคนดอย <laughs> ดูสิโอ้โหวิวโคตรฟินเลย ดูนะ ทางที่ทางที่เดินมา ภูมิใจนะที่เป็ดเกิดเป็นคนดอยมีที่กว้างๆอ่ามีวิวสวยๆมีอากาศดีๆให้สูด โอเควันนี้ก็ มาด้วยคลิป ยาวๆ <laughs> สั้นก็ไม่สั้นยาวก็ไม่ยาว <laughs> โอเคนะ ดูนะดูวิว โอ้ยชอบมากเลย เป็นคนชอบอยู่กับวิว โอเคงั้นเจอกันสั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ